สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวมาเลเซีย ชาวเวียดนามและชาวเขมร หลังจากที่ไทยชนะมาเล สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทย พบกับทีมชาติมาเลเซีย นัดแรกรอบแบ่งกลุ่ม โดยทีมไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมสายกับเวียดนาม มาเลเซีย และเมียนมา ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สำหรับการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ชาวเวียดนาม และชาวเขมร หลังจากที่ไทยเอาชนะมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวมาเลเซียกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า นัดต่อไปต้องชนะ มุมมองท่านต่อมาครับ อย่ายอมแพ้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า จงกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากคุณเอาชนะในเซตที่สามได้ คุณจะชนะ สามต่อสอง เซตแน่นอน แต่คุณก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ก็ถือว่าดีแล้ว คนไทยตัวสูงทุกคนเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะ พัฒนาขึ้นเยอะเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สู้ต่อไป พวกเราสนับสนุนทีมมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีเลย พวกเราทุกคนยังคงเด็กอยู่ และยังพัฒนาไปได้อีกมาก ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นเกมที่ดีของมาเลเซีย ขอแสดงความยินดีกับการให้การสนับสนุนที่แข็งแกร่ง เป็นสัญญาณของการมีอยู่ของพวกเราในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าพัฒนาขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆ การพบกับทีมไทย ด้วยระยะห่างคะแนนเพียงเท่านี้ ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ พวกเราขอให้มาเลเซียเอาชนะได้ในนัดต่อไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โชคดีนะมาเลเซีย เซตที่สาม คะแนนไม่ห่างกันมากนัก อีกแค่นิดเดียวเอง หวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้และต่อๆไป ผลการแข่งขันจะเข้าข้างพวกเรานะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะมาเลเซีย ถือว่าพัฒนาไปมากแล้ว ไรอันตันคือไอดอล คอมเมนต์ท่านมาครับ พัฒนาขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว และชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผมคิดว่าการแข่งขันคราวนี้ถือว่าโอเคนะ เมื่อเทียบกับทีมที่เคยแข่งขันก่อนหน้านี้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา หลังจากที่ไทยเอาชนะมาเลเซีย สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยคราวนี้มาดีกว่าคราวที่แล้วนะ มุมมองท่านต่อมาครับ มาเลเซียเอาผู้เล่นลูกครึ่งมาหลายคนเลยคราวนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผู้เล่นไทยยังไม่เสียเหงื่อเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่นไทยหน้าใหม่กันทั้งหมดเลย ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลชายกล้าพูดได้เลยว่า อินโดนีเซียจะได้เหรียญทอง คอมเมนต์ท่านมาครับ ลูกครึ่งไทยแอฟริกันผิวดำจัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มาเลเซียปะทะแอฟริกาใต้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยชุดนี้ใช้ลูกครึ่งหมดเลย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยร้อนเกินไป ผมก็เลยหยิก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนไทยตัวสูงมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สู้ไทยไม่ได้ พวกเขาตัวสูงมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ มาเลเซียเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อพบกับเขมร แต่เมื่อเจอกับไทยก็เสร็จเรียบร้อย ชาวเขมรท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มาเลเซียตัวเล็ก ยากที่จะจัดการกับทีมไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทางฝั่งไทยลูกครึ่งเยอะจัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ประเทศไทยรู้จักหาลูกครึ่งฝีมือดีมีมาตรฐาน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สยามเอานักกีฬาแก่ๆมาเล่นกับเด็กๆ อิอิ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มาเลเซีย ตอนที่เล่นกับเขมรเหนียวมาก ตบไม่ตายง่ายๆเลย และคอมเมนต์ของชาวเขมรท่านสุดท้ายครับ อินโดนีเซียคือพันธมิตรเรา ส่วนสยาม อิจฉาริษยาเรา ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลชายปีนี้ เวียดนามจะแซงหน้าไทย มุมมองท่านต่อมาครับ เป้าหมายของเวียดนามคือเหรียญเงิน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า วอลเลย์บอลชาย มีความเป็นไปได้ที่รอบชิงชนะเลิศ จะเป็นอินโดนีเซียพบกับกัมพูชา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อินโดนีเซียพบกับเวียดนามต่างหาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยไม่มีอาสนพันธ์เหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีอาสนพันธ์และกิติทัศน์ ตอนนี้บอลแรกของไทยพังมาก ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Volleyball Federation of Cambodia ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ชาวเวียดนามและชาวเขมร หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ